อยากขายส่งอุปกรณ์เบเกอรี่ตอนนี้สู้ราคาคนจีนไม่ได้ มีเมืองไหนบ้างที่อยากจะเอามาขายส่ง อยากจะวิ่งไปให้ถึงแหล่งมีที่ไหนบ้างวันนี้ใส่จะเล่าให้ฟังค่ะ อยากได้ราคาเดียวกับเขาอะอยากจะซื้อเยอะๆ เราแยกแบบนี้ก่อนว่าสินค้าที่ใช้แล้วหมดไปแล้วมีอัตราการซื้อซ้ำบ่อยๆเลยในหมวดของเบเกอรี่จะอยู่ที่สองเมืองนี้ค่ะก็คือตงกวานแล้วก็เมืองเวินโจวแต่ถ้าเกิดเป็นพวกอุปกรณ์ที่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือหลังครัวมีอะไรไม่ว่าจะเป็นเครื่องอบเครื่องซีลต่างๆเนาะให้คิดแบบนั้นจะเป็นฝอซานแล้วก็จะเป็นที่กวางโจวค่ะแต่ถ้าใครบอกว่าโอ้โหแล้วพี่เนี่ยจะเอาให้ครบพี่จะเอามาขายส่งพี่จะต้องสู้กับคนจีนเนี่ยพี่ต้องวิ่งไปหมดสี่เมืองนี้เนี่ยเหรอคุณทรายอ่ะเอาแบบนี้ค่ะ มาที่เมืองนี้เมืองเดียวค่ะ เรียกว่ามีครบก็คือเมืองอีอูค่ะ เมืองนี้ต้องบอกเลยนะว่าเวลาที่เรามานะคะ นอกจากเราจะมาตามหามาดิวหาซัพพลายเออร์ที่ได้ราคาดีที่สุดแล้ว ตรงนี้ยังสามารถมาอัปเดตไอเดียเกี่ยวกับ packaging หรือว่าเทรนด์ของอุปกรณ์เบเกอรี่ได้อีกด้วยเนาะเหมาะกับคนที่อยากขายส่งแล้วก็ทำแบรนด์แล้วต้องบอกว่าอยากจริงจังเกี่ยวกับอุปกรณ์เบเกอรี่แล้วอยากผันตัวเองมาขายส่งเป็นเจ้าใหญ่ในวงการนี้แล้วก็ต้องมาที่นี่ค่ะ ใครที่อยากจะบินแค่รอบเดียวดิวยังไงให้ได้ราคาดีกว่าคนอื่นทักมาค่ะ กด save แล้วกดแชร์ไว้ค่ะ